มาเน้อ ปี้น้องเน้อ กิ๋นข้าวเจ๊านำ Aio. อันนี้กิ๋นอันหน่อขมแก๋งใส่อันเยื่อควาย เยื่อควายย่างสองต๋อน แล้วก็เอาหน่อขมได้หกลวง สามารถหกลวง หกลวง แล้วก็ใค่แก๋งหน่อขมใส่อันเยื่อควาย กิ๋นผู้เดียวแอ แก๋งหกลวงก็ปอแล้วดอก ได้หกลวงแล้ว อยู่บ้านอยู่เมืองปี้น้องก็มีเอก้าหน่อขมเน่อ ปี้น้องตางใต้ ตางสะหวันนะเขต อันไชยบุรีก็มีเออยู่อะ หน่อขมเน่อ ตางเหนือฮู้ว่ามีแล้วเนาะ ภาคเหนือน่ะ ผงสาลี หลวงน้ำทา อุดมไซ หัวพัน ตอนนั้นมีแล้วหน่อขมเนาะ ยามมาจะนี่ แก๋งกิ๋น ขมบาน ขมบาน แซ่บจึก อันนี้มันเจียวมะตะโอนี่นะ เจียวมะตะโอ เอาหน่อขม ครับ ตางบ้านปี้น้อง เวลามีหน่อขมเอก็บอกว่า Aio เนาะ Aio ไปยาม หน่อขมก็มีหลายชนิด หน่อขมเขียว หน่อขมเหลือง หน่อขมแดง หน่อขมตี้เป๋นคือเป๋นหน่อกูดหั้น หน่อขมบาน มีหลายชนิด แต่ละชนิดก็หาคล้ายคือกั๋นกุ๊กก่อมันน่ะ แต่ว่ามันจะต่างหน่อย แล้วก็รสชาติของมันอาจต่างกั๋นหน่อยนึ่ง ฝนตกยาวเดือน หน่อขมไม่ออกแล้ว ออกเอแล้วล่ะ อย่าว่ากั๋นเนาะ มีบางคนนะ บ่เข้าใจ๋เนาะ อย่าว่ากั๋นมัน แต่ว่างามข้างหน่อยว่า โอ้ เฮ็ดเพื่อความบันเทิงเนาะ บางคนเนาะ <coughs> ว่าหาขึ้นนี่ขึ้นนั่นมัน เจ้าว่าเป๋นหยัง ปี๋ใดแล้วเนี่ย ปี๋ 2021 แล้ว มันมาว่ากั๋นท่านเด้อ ไม่ดูนะหรอก ມັນກໍເຮັດເພື່ອຄວາມບັນເທີງ ເພື່ອຄວາມມ່ວນຊື່ນ ເຮົາກໍບໍ່ໄດ້ໄປເຮັດໃຫ້ຜູ້ໃດນະ. ແລ້ວກໍຍັງມາວ່າຫາມາວ່າ ແລ້ວກໍບໍ່ສົນໃນຄົນຂັ້ນແນ່ ເປັນພະນັກງານດາລາ ໂອ້ ງາມ. ຄົນເຮົາກໍມັນກໍມີຫຼາຍມຸມເນາະ ມຸມວຽກມຸມການເຮົາກໍມີ ມຸມອັນຕະຫຼົກເຮົາກໍມີ ມຸມອະດິເລກ ແບບວ່າມຸມອັນນັ້ນເຮົາກໍຫາມີຂອງເຮົາເນາະ. ກິນໄປຈົມໄປເຫັນພີ່ນ້ອງ ມັນກໍມີຫຼາຍຄົນເຮັດແນວ ເຮັດເພື່ອຄວາມມ່ວນຄວາມຊື່ນ <coughs> ເບິ່ງເພື່ອຄວາມມ່ວນຄວາມຊື່ນ ຖ້າບໍ່ເບິ່ງແລ້ວກໍເລື່ອນໄປກໍແລ້ວ. ເຮົາກໍບໍ່ຊິໄປງ່ອຍບັນດາຜູ້ໃດນະ. ກິນໄປໄວໄປພີ່ນ້ອງເອີຍ ຈົມແອເຫັນ. ບໍ່ສົນບໍ່ແຄໃນຄົນຂະໜາດນັ້ນ ເຂົາກໍຄືບໍ່ຈະເລີນນະ. ອາຫານນີ້ພີ່ນ້ອງ ເອົາມາຄືກັນ ກິນເນື້ອຄວາຍກັນນີ້ ເນື້ອຄວາຍຍ່າງແລ້ວກໍໃສ່ສອງຕອນ ແລ້ວກໍແກງໃສ່ໜໍ່ຂົມມັນ. ງາມຈ້ະເນື້ອຄວາຍກໍ ຄວາຍເຖົ້າຄວາຍຫຼານກໍ. ໜໍ່ຂົມພີ່ນ້ອງ ຂົມຫວານລາດໆ. ປີນີ້ກໍ Aioaot ກໍຍັງຫາກິນແຕ່ດຽວເນາະ ໜໍ່ຂົມນີ້. ເອົາໃຫ້ມັນຢູ່ເນາະ ກິນໜໍ່ຂົມປີໃໝ່ ຢູ່ຫາວຢູ່ຫັນແມ່ທຸກຄົນ. ຮັກແພງກັນເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ ຫອມໆເດີ ຢ່າວ່າຄຳນີ້ຂະໜາດເດີ ເຮັດໃຫ້ມ່ວນເດີ ເພື່ອຄວາມບັນເທີງເດີ.